สวัสดีครับผมชื่อเด่นชื่อเด่นพยัคฆ์เด็กพิเศษทอง
วันนี้พิกัดเท่าไหร่ร้อย
138ครับ
วันเช้ามาเกินไปเท่าไหร่
มาเกินปอนด์หนึ่งครับ
ปอนด์นะวันนี้เจอกับใจสิงห์ไม่เคยชกกันนะ
เคย
เราชกมวยมาตอนนี้รวมๆเท่าไหร่ได้แล้ว ไม่น่าถึงร้อย
ไม่ถึงร้อยครับ
ถ้า 50ถึงไหม
ถึงครับ
ถึงนะสามไฟต์หลังของเราเป็นไงบ้างช่วงหลังเนี่ย ชนะกี่ครั้ง
ผมแพ้สองชนะหนึ่งครับ
แพ้สองต่อหนึ่งล่าสุดชกไว้ร้อยเท่าไหร่
138ครับ
วันนี้ก็138นะน้ำหนักเราปล่อยๆเท่าไหร่
65
คุมไหมคุมกี่โลเวทนี้
ผมโล2 โลเองครับ
ก็ไม่เยอะเท่าไหร่นะเราเป็นไงมวยเข่า
มวยฝีมือ
ฝีมือนะใจสิงห์เห็นไหมในคลิปเขาสไตล์ยังไง
เคยเห็นครับเคยต่อยกันอยู่บ้าง
อ๋อเคยต่อยกันแล้วเหรอโอ้นานยัง
ครับ ก็น่า สงสัยน่าจะปีนึง
ปีนึงนะเป็นไงผลงาน
ก็แพ้ครับ
แพ้พี่เขา
แพ้น็อก
อ่ะวันนี้มาเจอกันใหม่นะอ่ะเราเป็นคนจากจังหวัด
คนอุบลราชธานี
ซ้อมอยู่กับหนึ่งชัยวัฒน์นะที่อุบลเหรอเอาละฝากแฟนคลับเชียร์หน่อยผู้เอกครับ
ช่วยเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับวันนี้เต็มที่แน่นอน
โอเคขอโชคดีครับผมเอา
สวัสดีครับผมใจสิงห์ศิษย์นายกพันศักดิ์ครับ
เคยชกกับเขามาทีนานแล้วเหรอ วัน
ปีได้ครับ
ที่ไหนที่ต่างจังหวัด
วันลุมพินี
อ๋อชนะเข้ามาใช่ไหมวันนี้ก็มาเจอกันอีกรอบ5 ยกเราไปชกวันที่ลุมกี่ครั้งนะ
ครับ สี่ครั้งครับ
ได้โบนัสกี่ครั้ง
สองครั้ง
โอ้โหสุดยอดเลยวันนี้มา5 ยกในรอบสัก2 เดือนนั้น
1 เดือนครับ
1 เดือนนะวันนี้น้ำหนัก138มาเป็นไงบ้างเช้า
ก็ลดจุดแปด
ที่ชกมันร้อยเท่าไหร่
135
อ๋อก็หลงลงมาหน่อยนั่นช่างก่อน1 วันเราชกมวยตัวนี้เป็นร้อยเท่าไหร่ได้
108ได้ครับ
3 ไฟต์หลังชนะกี่ไฟต์
ชนะสองแพ้หนึ่ง
น้ำหนักปล่อยๆเราเท่าไหร่
67 68
รอบนี้คุมกี่โล
4 โลครึ่ง
ก็พอสมควรนะเราเป็นคนจากจังหวัด
จังหวัดตากครับ
เราประเภทเดินบี้เดินชนนะ
ครับผม
อ่ะฝากแฟนคลับเชียร์หน่อย
ก็ ฝากพี่น้องแฟนมวยชาวจังหวัดตากและ FC แฟนคลับทุกคนฝากติดตามใจสิงห์นะครับวันนี้จะทำให้ดีที่สุดครับ
โอเคขอโชคดีครับ